สำหรับการทำ On-Page SEO นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรคือปัจจัยหลักๆนะคะ ที่จะมีส่วนส่งผลต่อการจัดอันดับหน้าเว็บไซต์ของคุณได้ค่ะ ถ้าเกิดคุณนะคะเป็นคนที่มีความสนใจเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์ SEO รวมถึงการใช้เครื่องมือออนไลน์ต่างๆนะคะ อย่าลืมนะคะกด subscribe ช่องของแอมไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าแอมจะมีข้อมูลดีๆแบบนี้มาแบ่งปันเรื่อยๆอยู่เสมออย่างแน่นอนค่ะ ค่ะทุกคนค่ะก็อย่างที่หลายๆคนทราบนะคะว่าการทำ SEO หรือว่า Search Engine Optimization นั้นนะคะ ก็มีด้วยกันหลักๆ สอง วิธีนะคะ นั่นก็คือการทำ On-Page SEO แล้วก็ Off page SEO นะคะ การทำ On page SEO ก็คือเป็นเรื่องที่เราสามารถควบคุมได้ทำง่ายและฟรีนั่นเองค่ะ ส่วน Off page SEO นะคะเอ่อถามว่าควบคุมได้ไหม ก็ควบคุมได้จริงๆ ควบคุมได้ แต่ว่าเราอาจจะต้องเสียเงินนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะสามารถทำ Off page SEO ได้นั่นเองนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่างที่เกริ่นไว้ เราจะพาไปทำความรู้จักเกี่ยวกับการทำ On-Page SEO นะคะ ไปรู้จักกับปัจจัยหลักๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่จะช่วยส่งผลต่อการจัดอันดับหน้าเว็บไซต์ของเราได้บน Google นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะหนึ่งนะคะก็คือคอนเทนต์นั่นเองค่ะ เป็นปัจจัยสำคัญเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความนะคะ ข้อความรูปภาพวิดีโอนะคะ เราจะต้องมี สาม สิ่งนี้นะคะ ในเนื้อหาคอนเทนต์ของเราค่ะ ในการเขียนคอนเทนต์เพื่อให้เข้าถึง SEO ของแอมนะคะ ในการทำ on page SEO นั่นเองเนาะ คอนเทนต์ของแอมก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน สาม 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 อย่างนะคะ ก็จะมีตัวข้อความใช่ไหมคะ ข้อความเนื้อหาที่เป็นข้อความ เนื้อหารูปภาพ แล้วก็เนื้อหาวิดีโอนั่นเองนะคะ ในการ optimize ส่วนที่เป็นเนื้อหาข้อความของแอมนะคะ แอมก็จะวางโครงสร้าง โครงสร้างบทความนะคะ โครงสร้างเนื้อหาเนาะ ซึ่งตามตามหลักของ SEO ก็คือเราจะต้องมี เอช หนึ่ง เอช สอง เอช สาม เอช สี่ ซึ่งแอมจะเริ่มที่ เอช สอง นั่นเองนะคะ ในบทความของแอม แอมจะใช้ เอช สอง นะคะ เป็นก็คือหัวข้อหลักหัวข้อรองลงมาอย่างเงี้ยค่ะ ในตัวโครงสร้างของเราเนาะ และนอกจากนั้นนะคะ แอมก็จะมีการวาง keyword ในแต่ละส่วนนะคะ คืออ่ะอย่างโพสต์นี้ของแอมนะคะ อย่างโพสต์นี้ของแอมก็คือ keyword แอมใช้เป็น WordPress plugin ใช่ไหมคะ ทีนี้ ทีนี้แอมก็จะมีการวาง keyword ไว้ในแต่ละส่วนของข้อความนั่นเอง นั่นก็คืออันนี้จะเป็นส่วนส่วนเปิดของข้อความนะคะ ทีนี้ก็จะวางใน head tag ด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ จากนั้นก็วางตามส่วนต่างๆนะคะ ในข้อความในข้อความของเราในบทความในเนื้อหาบทความนะคะ สุดท้ายนะคะก็จะต้องใส่ไว้ท้ายบทความด้วยนะคะ การ optimize รูปภาพนะคะ จริงๆ แอมมีคลิปวิดีโอที่แอมทำแยกไว้ต่างหากแล้วนะคะ เพื่ออธิบายได้อย่างละเอียดเนาะ แต่ทีนี้อันนี้จะมาพูดคร่าวๆนะคะ ก็คือการ optimize รูปภาพนะคะ เริ่มแรกเลยก่อนที่เราจะอัปโหลดรูปภาพขึ้นไปยังบนเว็บไซต์ของเรา เราจะต้องทำการตั้งชื่อไฟล์นะคะ ซึ่งชื่อไฟล์นั้นน่ะจะต้องมีคำค้นหาหรือว่า keyword อยู่ใน ชื่อไฟล์ด้วยนะคะ จากนั้นเมื่อเราอัปโหลดลงมาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมใส่ alternative text ตรงนี้นะคะ ใส่ตรงนี้เข้าไปด้วยเนาะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นตัวที่ช่วยบอก Google ได้ว่ารูปภาพของเรา อันนี้เกี่ยวกับอะไรนั่นเองนะคะ คือทำให้ Google สามารถ index รูปภาพของเราได้นั่นเองนะคะ สุดท้ายนะคะ นอกจากตัวรูปภาพแล้วแอมก็จะมีการใส่คลิปวิดีโอเข้าไปนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วบางทีนะคะ บทความของเราอาจจะไม่ได้ถูก rank ไปในอันดับต้นๆ แต่ว่าวิดีโอในบทความของเราอาจจะสามารถ rank ขึ้นไปอยู่ในอันดับต้นๆของ Google ได้นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็จะช่วย support กัน แอมก็เลยจะใส่ทั้งสอง media นี้เข้าไปนะคะ ก็จะเป็นรูปทั้งรูปภาพและก็วิดีโอนั่นเองค่ะ
สองนะคะก็คือ keyword หรือว่าคำค้นหานั่นเอง ซึ่งเราจะต้องมีการกำหนด keyword ในแต่ละโพสต์ หรือว่าแต่ละหน้าของเว็บไซต์เรานั่นเองนะคะ
ค่ะ การกำหนด keyword นะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายเลยนะคะ ที่เครื่องมือ Yoast SEO ตรงนี้นะคะ จะอยู่ท้ายส่วนท้ายนะคะของเนื้อหาบทความ ทีนี้เราก็มาตั้งคำค้นหา keyword หลักนะคะของเรา ได้ที่ช่องนี้ได้เลยเนาะ อย่างโพสต์นี้ของแอมแอมก็ใช้ keyword ที่ว่า WordPress plugin นั่นเองนะคะ ทีนี้สำหรับการ optimize keyword นะคะ ในส่วนต่างๆของคอนเทนต์ของเราสามารถชมได้ที่คลิปนี้ได้เลยนะคะ แอมอธิบายไปแล้วว่า keyword ควรจะไปอยู่ที่ส่วนไหนบ้างนะคะ ในเนื้อหาคอนเทนต์ของเรา
สามนะคะ ก็คือหัวข้อคอนเทนต์หรือว่า SEO title นั่นเองค่ะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะ Tag Title ก็จะเป็นส่วนที่มีความสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ กับการทำ SEO เนาะ เวลา crawler ของ Google เขาเลือกที่จะ index ใช่ไหมคะ เขาก็จะดูตาม tag title ก็คือชื่อหัวเรื่องนั่นเองนะคะ อันนี้สำคัญมากเนาะ อย่างที่แอมได้แนะนำไปเสมอนะคะว่า ตรง tag title นะคะ ก็ควรที่จะมี keyword นะคะ อยู่ในส่วนนั้นด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่ง สำหรับใน blog post นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตั้งเครื่องมือ Yoast SEO นะคะ ในขณะที่เราตั้งค่า tag title ตรงนี้นะคะ ทีนี้เราไปดูในส่วนของตัวเครื่องมือ Yoast SEO นะคะ อืม นี่เขาก็จะเขาก็จะตั้งเขาก็จะตั้งค่าให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ เวลาที่เอ่อ blog post นั้นๆของเรานะคะ ไปแสดงผลบนหน้าบนหน้าผลการค้นหาใน ทั้งมือถือแล้วก็เดสก์ท็อปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ SEO score ที่ดีนะคะ แนะนำให้ใช้ keyword นะคะในเป็นคำแรกนะคะคำเริ่มต้นของ tag title นั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไรนะคะ ใส่ไว้ส่วนอื่นก็ได้ค่ะ แต่ว่าต้องมียังไงก็ต้องมี keyword ใน tag title นั่นเองนะคะ
สี่นะคะก็คือ Meta Description นะคะก็คือข้อความบรรยายสั้นๆนะคะเกี่ยวกับ คอนเทนต์เนื้อหาคอนเทนต์ในหน้านั้นๆของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ Meta Description นะคะ ก็จะเป็นข้อความย่อๆนะคะของเนื้อหาทั้งหมดบนหน้านั้นๆของเว็บไซต์เรานั่นเองนะคะ จะเป็นในส่วนนี้นะคะ ในเครื่องมือ Yoast SEO เราจำเป็นที่จะต้อง เพิ่ม Meta Description ในทุกๆบทความนะคะ บนเว็บไซต์ของเราเนาะเพื่อที่จะให้บทความหรือว่าหน้านั้นๆนะคะของเว็บไซต์ของเรามี SEO score ที่ดีนะคะ สามารถไปแสดงผลอยู่ในอันดับต้นๆ บนผลการค้นหาของ Google ได้นะคะ ตัว Meta Description นะคะก็ ควรที่จะมีความยาวระหว่าง ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวอักษรนะคะ แล้วก็สำอันนี้สำคัญเลย เราจะต้องแทรก keyword เข้าไปในข้อความ Meta Description ของเราด้วยนะคะ แล้วก็ คือถ้าเกิดว่าเราเขียนบทความที่อาจจะมีเนื้อหาลักษณะคล้ายๆกัน หรือว่าหน้าเว็บที่มีข้อมูลคล้ายๆกัน คือเราไม่ควรที่จะใช้ Meta Description ที่เหมือนกันในแต่ละหน้า หมายถึงว่าการ Copy ระวาง Copy ระวางในโพสต์ในแต่ละโพสต์แต่ละโพสต์อย่างเงี้ยค่ะ คือห้ามใช้ข้อความที่เหมือนกัน แล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้ข้อความจุดๆๆนั่นเองนะคะ
ข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าก็คือ slug หรือว่า ยู อาร์ แอล นะคะ ชื่อ ยู อาร์ แอล ของโพสต์หรือว่า หน้านั้นๆของเว็บไซต์ของเรานะคะ
ค่ะ ชื่อ slug หรือว่าตัวชื่อ ยู อาร์ แอล นี้นะคะ มีความสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ต่อการทำ SEO เนาะอ่ะสำหรับ blog post นะคะ เวลาที่เราเขียนโพสต์ใช่ไหมคะ ทุกคนจะเห็นตรงนี้นะคะ ก็คือตรง permalink ตรงนี้นะคะ จะเป็นชื่อเว็บไซต์แล้วก็ต่อด้วยชื่อ slug นั่นเองนะคะ ก็คือตัว ยู อาร์ แอล ของเราค่ะ ตรงนี้ให้เราตั้งค่าใหม่เลยนะคะ เวลาที่เขียนโพสต์เนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่กำหนดนะคะ ทาง WordPress เขาจะ generate ให้เราอัตโนมัติค่ะ หลักในการ optimize ตัว ยู อาร์ แอล แอมได้ทำคลิปวิดีโอไว้แล้วนะคะ สามารถรับชมได้ที่คลิปนี้ได้เลยนะคะ ในตัว blog post นะคะ เราสามารถใส่ slug ได้ จริงๆ เราสามารถใส่ได้ทั้งตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงเครื่องมือ Yoast SEO นั่นเองนะคะ ซึ่งก็คือ อ่ะตรงนี้นะคะ หลักสำคัญเลยนะคะในการกำหนดตัว slug นะคะ ก็คือการที่เรา จะต้องใส่คำค้นหาหรือว่า keyword เข้าไปในนั้นด้วยค่ะ
หก นะคะ หก ก็จะเป็นในส่วนของ Feature Image นะคะ หรือว่าภาพปกนั่นเอง ภาพปกของแต่ละหน้านะคะ
เพื่อให้คอนเทนต์หรือว่าบทความของเรานะคะ เป็นบทความที่สมบูรณ์แบบนะคะต่อ SEO เนาะเราจำเป็นที่จะต้องใส่รูปภาพ Feature Image เข้าไปใน บทความด้วยนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่าเว็บของแอมแอมใช้ Classic Editor นะคะ ตัว Feature Image ก็จะสามารถใส่ได้ที่ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ติดตั้ง plugin Classic Editor นะคะ ก็เครื่องมือก็จะรูปร่างหน้าตาแตกต่างออกไปนั่นเองนะคะสำหรับตัว Feature Image เนาะ อ่ะ ตัว Feature Image นี้นะคะ เขาก็จะไปแสดงผลบนหน้าของการค้นหาได้แบบนี้นะคะ อันนี้ในมือถือนะคะ ซึ่งนอกจากจะส่งผลต่อ SEO แล้วนะคะ ก็ยังส่งผลต่อประสบการณ์การใช้งานเว็บไซต์ของเราด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีรูปแบบหน้าตาที่สวยงามนั่นเองนะคะ เวลาที่ผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ แชร์บทความของเราไปยังโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ เขาก็จะขึ้นภาพปกหรือว่าตัว Feature Image ที่สวยงามนั่นเองนะคะ ตัวภาพปกนี้นะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องทำการ optimize เช่นเดียวกันเลยนะคะ กับรูปภาพอื่นๆในบทความค่ะ ก็คือการตั้งชื่อไฟล์นะคะ แล้วก็สอดแทรก keyword เข้าไปในเนื้อหารูปภาพนะคะ รวมถึงการใส่ alt text นะคะ ในรูปภาพแต่ละภาพนั่นเองค่ะ
เจ็ด ข้อสุดท้าย อันนี้ก็คือ แท็กนั่นเองนะคะ
หลายคนอาจจะมองข้ามตรงนี้ไปนะคะ แต่ว่าจากประสบการณ์การทำเว็บไซต์ที่ผ่านมาของแอมนะคะ จากการสังเกต traffic ที่เข้ามาที่เว็บไซต์หลายครั้งเลยนะคะ ที่ผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ เขาค้นหาเจอเว็บไซต์ของเราเจอบทความของเรา ด้วยแท็กต่างๆ ที่เรากำหนดไว้ในบทความนั่นเองค่ะ
ค่ะแอมก็หวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ในการนำไปปรับใช้กับเว็บไซต์ของตัวเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามนะคะ หรือว่าต้องการให้คำแนะนำเพิ่มเติม สามารถกดคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวกลับมาดูกันสำหรับคลิปหน้าแอมจะมีเรื่องอะไรมาฝากกันอีกนะคะ ไปแล้วค่ะ